สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy พามาดู การเจาะน้ำบาดาลครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ นี่ ทีมเจาะน้ำบาดาลก็ มาถึงแต่เช้าเลย เริ่มงานแต่เช้าครับ 9 โมงเลย อันนี้ได้ location แล้วสำรวจน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ จุดที่ จะเจาะแล้ว
ดูอะไรคะมาถ่ายตรงนี้ค่ะ จะได้เห็นชัดเจน
คืออันนี้แท้ป้า
หืม
คือเอาไก่พ่นแท้
อันเพ่นหาอันนั้นเอง
อ๋อ
เพ่นว่าพวกนี้มัน มีน้ำหลายกว่าฉัน ทีเล็กเพ่นก็หาพุ่นละพอมาชี้นี่แป๊บเดียวเอง
อ๋อก็เลย
แล้วเห็นแล้วนี่นะเจอไอ้บ่ถึง5 นาทีเลย ลงไปแป๊บเดียวเจอชั้นที่ว่าต้องเจอน้ำบาดาลพอดี
ย่านว่าบัดย่ามมัน มันตันต้องมาเป่าจังซั่นนะ
อืม อันนี้ไอ้เจ๊เพิ่มอีกเพิ่มพอป้องกันสองรอบค่ะ ปกติเขาใส่รอบเดียวเนาะ
ก็เนี่ยครับสำรวจแล้วเจอ แหล่งน้ำอยู่ตรงนี้ครับ แหล่งใหญ่สุดก็เลย จัดการตรงนี้เลยครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ ก็ทุกการเจาะอย่างนี้ครับก็จะมีฝุ่นเพราะว่าชั้นแรกๆครับมันจะเป็นฝุ่นซะเยอะเลย เจาะลงไปผ่านชั้นหน้าดินแล้วก็จะไปเจอชั้นหินครับ ผ่านชั้นหินได้ก็จะ ไปถึง ชั้น ของที่น้ำอยู่ครับ นี่ ก่อนการเจาะครับก็จะมีการขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณีครับ ตัวนี้ต้นกำลังเป็น FarmerBoy ดูแล้วเป็นเครื่อง รถ ครับเครื่องดีเซล4สูบ ไม่รู้ของรถอะไรน่าจะรุ่นเก่า เป็นต้นกำลังไว้ขับปั๊มไฮดรอลิกครับ แล้วก็นี่แหละครับใส่ แท่นเจาะหัวเจาะก็ใส่รถกระบะมาเลยครับ ส่วนมากคือถ้า อย่างนี้มันสะดวกครับถ้าเป็นรถ6ล้อใหญ่มันเข้าพื้นที่ลำบากครับ อันนี้เข้าตามไร่ตามนาได้สบายครับ ยิ่งเป็นรถ ขับเคลื่อน4ล้อด้วยยิ่งสบายเลยครับ มาดูกันว่า ทีมช่างเจาะน้ำเขาทำยังไงกันบ้าง นี่เป็นหัวนำครับ หัวเพชรนำลงไปก่อน หัวเพชรนี่ก็จะแข็ง เป็นพิเศษ แล้วก็ราคาก็ตามชื่อมันละครับ มันก็จะแพงหน่อย อันนี้ขั้นตอนการเปลี่ยนหัวครับ นี่เอาหัวใส่แล้วก็นี่ เป็นแกน แกนก็จะมีเกลียวครับ เกลียวตัวผู้ เอาแท่น ล็อก หัวออกแล้วนี่ อันนี้ก็จะเริ่มนำเอาหัวนำลงไปแล้วคราวนี้ อันนี้ FarmerBoy พาดูยาวๆหน่อยนะครับ จะได้รู้ว่าเขาทำกันยังไง อันนี้เหล็กแรก เหล็กแรกก็จนจะมิดแล้วครับ นี่เวลาคลายออกก็แค่ล็อกครับ แล้วก็ เติมน้ำมันหล่อลื่นที่เกลียวหน่อยครับ แล้วก็หมุนเกลียวเข้า เริ่มเปิดลมครับ เปิดลมไล่ เศษดินออกครับ FarmerBoy ไปอยู่ทางต้นลมก่อน อันนี้คือ เริ่มเจาะหน้าดินครับ ก็จะใช้หัว เจาะเนี่ยครับ กระแทก เจาะลงไปแล้วก็เอาลมเป่าครับ เป่าไปด้วยเพื่อให้เศษดินขึ้นมาครับ ครับ ฮะ
เจอน้ำไหมล่ะ
มาละ
มีน้ำหรือว่าอะไรเนี่ย
น้ำมันผสมกับขี้ฝุ่นข้างล่างมันก็เลยเป็นโคลนอยู่ เริ่มเจอน้ำแล้วครับ ก็น่าจะไปหลายลันแล้ว หมายถึงหลาย เหล็กแล้ว FarmerBoy ใช้คำถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลายลันหลายเหล็กหลายท่อนแล้ว เมื่อกี้ FarmerBoy ก็ไม่ได้นับดู เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เริ่มเจอน้ำแล้ว ก็น่าจะ 20-30 เมตรได้แล้วครับ เริ่มเจอน้ำแล้ว เริ่มเป็นโคลนขึ้นมาแล้วครับ ครับผม เวลาก็ผ่านไป 2-3 ชั่วโมงแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาน่าจะเที่ยงแล้ว นี่ครับ น้ำไหลอาบไปนู่นเลย แต่ว่ายังไม่ถึงตาน้ำที่แท้จริงครับ ยังไม่ถึงไอ้ ธารน้ำใต้ดินที่แท้จริง ก็เป็นโคลนขึ้นมาอยู่ครับ ก็น่าจะอีกไม่นานแล้ว พอดีครับน้ำที่ออกมาก็นี่แหละครับรดอ้อยครับ อ้อยที่ปลูกไว้ก็ฝั่งนู้นก็กำลังรดอยู่ ตรงนี้ก็โชคดีเลยครับ เจาะขึ้นมาก็ได้รดอ้อยไปด้วยเลย น่าจะชุ่มไปอีกนานครับ ถ้าน้ำเยอะอย่างนี้ อันนี้หมดไป หลายท่อนแล้วครับ 20-30 ท่อนน่าจะได้แล้ว FarmerBoy ก็ไม่ได้อยู่เฝ้าดูตลอด มันยังไม่ได้ถึง นั่นแหละครับ สาย น้ำใต้ดินของจริงก็เลย ยังไม่พุ่งครับ ถ้าเจอมันจะเป็นยังไงล่ะครับ ก็ถ้าเป็นสายน้ำสายธารน้ำใต้ดินจริงๆ มันก็จะเป็นน้ำใสขึ้นมาเลยครับ จะเป็นโพรงหินครับ เป็นซอกหิน ที่กักเก็บน้ำนะครับ น้ำที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะใสครับ แล้วก็พุ่งแรง อันนี้เป็นน้ำที่แทรกอยู่ระหว่าง ชั้นดินชั้นหินเฉยๆครับ ก็เดี๋ยวค่อย มาติดตามดูเรื่อยๆครับ ครับ มาดูกันรอบบ่ายๆ ตอนนี้ก็ บ่าย 3แล้วครับ มาดู โอ้ดูแล้วน้ำก็ใสแล้วนะครับ ไม่รู้รันไปกี่ ท่อน ก่อนหน้านี้ถามไปก็ประมาณ 50 เมตรได้แล้วครับ <laughs> ไม่รู้ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้ว นี่ น้ำ ใสแล้วครับ อันนี้คือหยุดเจาะแล้วใช้ แอร์คอมเป่าแล้วครับ เป่าดูน้ำว่าน้ำเยอะไหม ถ้าน้ำเยอะมันก็จะพุ่งขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ ก็แอร์คอมความแรงของลมที่เป่าก็ มีผลนะครับ ถ้าไม่แรงก็เศษ ฝุ่นเศษ หินต่างๆก็ ที่เป็นของหนักก็ขึ้นมาไม่ได้ครับ ซูมดูได้ไหม ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ตะกี้ FarmerBoy มาดูไม่ทันว่าไอ้ใส่กันทรุดไปกี่ปอกหรือกี่เมตร กี่ท่อน ก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับ <laughs> มาเฝ้าทั้งวันก็ไม่ได้ ก็นู่นครับน้ำก็ออกเยอะแล้วไหลไปใส่อ้อยแล้วพอดีเลยครับ อ้อยตรงนี้ก็ได้อานิสงส์ไปเลย ก็ ก่อนจากกันครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอทางการเกษตรดีๆเดี๋ยว นำมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมต่อไปครับผม มีข้อสงสัยข้อสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ลากันไปครับ สวัสดีครับ